รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
观众朋友们，大家好，这里是哎呀หน้าเมา我是陈文หัวคุณผู้ชมมาต้อนรับเข้าสู่รายการไอ้ยาหน้าเมาครับกับผมเจษฎามณีรัตน์นะฮะอย่าลืมครับพบกันแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ครับสัปดาห์หนึ่งพบกันแบบนี้สองวันนะฮะใครก็ตามครับที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะฮะเปิดทีวีดูเลยครับผมช่อง thetcctv นะฮะแน่นอนถ้าเปิดตู้เย็นคงจะไม่เห็นการ <laughs> เอาคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีคลิปครับที่ต้องบอกว่าสุดยอดนะฮะมีทั้งคลิปที่แบบว่าคุณเนี่ยไม่ ไม่เห็นกับตาคุณจะไม่เชื่อเด็ดขาดครับแล้วก็มีคลิปหลายคลิปครับที่รับประกันว่าคุณเห็นแล้วต้องร้องไอ้หยาแน่นอนฮะเอาเป็นว่าเริ่มกันที่คลิปแรกของเรากันก่อนครับคุณผู้ชมทราบไหมฮะว่าในเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันมีโอกาสตกมันแล้วเราก็คุณอยู่ในช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงไหนที่มันอันตรายสุดยอดมากเลยครับเราจะไปนะฮะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยครับที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะไปดูคลิปคลิปนี้นะฮะเขาถ่ายเก็บเอาไว้ได้นะครับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะฮะเขาไปเจอกับเจ้าช้างตัวหนึ่งครับเรียกว่ากำลังตกมันเลยและที่สำคัญเขาเรียกเป็นช้างเรียกว่างาเดียวเอองาเดียวแล้วมันสุดยอดแห่งความโหดร้ายทารุณมากครับแต่ไอ้คนคนนี้ฮะที่เขาบอกว่าเกิดจะโดนช้างเหยียบตายเนี่ยสุดท้ายครับรอดรอดไปได้ยังไงลองชมดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้ฮะ แม่ไม่รู้ว่าเขาคนนี้ใส่พระอะไรหรือเปล่าแม้กระทั่งโอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้มันคือฉากที่ช้างเนี่ยกำลังวิ่งแบบตกมันจะเข้ามาทำลายร่างกายครับแต่สุดท้ายครับมันเรียกว่ายูเทิร์นกลับโดยกระทันหันรับประกันว่าคอของพี่แกนี่คงจะมีพระหรือถ้าไม่มีพระเนี่ยทำไมพี่แกถึงยืนนิ่งฮะไม่รู้ว่าใส่กำลังไล่คาถาหรือว่าแกกลัวจนเยี่ยวตัวหายขนาดนั้นเรียกว่าขานิ่งเลยแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเวลาเจอช้างนี่นะฮะหลายคนบอกเฮ้ย ลองนอนแกล้งตาย <laughs> ช้างหมีอ๋อนั้นหมีอันนั้นไม่ใช่ช้างเอออันนั้นอันนั้นหมีเขาบอกว่าลอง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 แบบว่าให้ให้ให้หลบเข้าเข้าป่าแต่เข้าป่าผมว่ามันก็บุกได้ว่ะบางคนบอกว่านั่งในรถนั่งในรถแล้วก็ปิดไฟปิดไฟแล้วก็ห้ามบีบแตรอยู่เฉยๆก็เรียกว่าตายอย่างสงบเสงี่ยมก็น่าจะดีสุดนะฮะก็เลือกวิธีการตายเอาละกันจะตายแบบว่าเออคึกคืนหรือจะตายแบบนิ่งๆตายแบบนิ่งๆก็รออยู่เฉยๆแล้วกันนะอ่ะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ฮะก็คือเจ้าช้างครับช้างตัวใหญ่ๆนี่นะฮะคำว่าช้างครับเขาเรียกว่าต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยงต้าที่แปลว่าใหญ่นั่นเองครับผมต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยงแปลว่าช้าง และอย่างที่บอกไปครับเมื่อสักครู่นี้ระหว่างช้างช้างกับคนนี่นะฮะเรียกว่าเผชิญหน้ากันเผชิญหน้ากันแบบนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าเมี่ยนตุ้ยเมี่ยนหรือว่าเมี่ยนตุ้ยเพราะเมี่ยนตุ้ยคือการเผชิญกันแต่ถ้าตุ้ยเมี่ยนคือตรงข้ามหรือฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้แต่ได้เกิดเมี่ยนตุ้ยเมี่ยนก็คล้ายๆกับเผชิญหน้ากันแบบนี้คุณผู้ชมครับเมี่ยน ตุ้ย เมี่ยน ที่แปลว่าเผชิญหน้า นี่ละฮะ และจะเผชิญหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าความที่ไม่น่าเหลือเชื่อเมื่อเกิดขึ้นครับผู้ชายคนนี้ครับแทนที่จะเจอนะฮะช้างกระทืบตายไปแล้วเนี่ยนะฮะสรุปสุดท้ายก็รอดตายครับคำว่ารอดตายนี่นะเขาเรียกว่าซิ่งฉุน ซิ่งฉุนครับผมซิ่ง ฉุน เรียกว่ารอดตาย ต้องบอกว่ารอดตายแบบปาฏิหาริย์มาก เพราะปกติเขาบอกกันว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากโดยเฉพาะกับช้างตัวแบบนี้ฮะก็เรียกว่าช้างงาเดียวมันกำลังตกมันด้วยนะครับเอาเป็นว่าถือว่าสุดยอดแห่งการรอดตายสุดยอดของชีวิตถ้าเจอแบบนี้รับประกันว่าโอ้โห เข็ดไปอีกนาน มาถึงคลิปนี้บ้างคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ตอนนี้นะฮะหลายๆคนกำลังเข้าไปด่าเลยฮะกำลังเข้าไปเขียนว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยได้ยังไงครับเรื่องราวมันมีอยู่ว่าแบบนี้คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะเราจะได้เห็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันครับผมก็คือว่าง่ายครับวันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์นะฮะมันซึ่งเป็นวันหยุดเนี่ยนะครับมีผู้ชายนะฮะสองคนนี่กำลังตอกตะปูแบบปึงปังปึงปังบริเวณหน้าบ้านครับจู่ๆครับก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะออกมาตะโกนว่าเฮ้ยจะตอกทำไมเนี่ยวันอาทิตย์วันหยุดทำไมมันตอกเวลาเช้าตรงขนาดนี้เวลาอื่นทำไมไม่ตอกวะแม่อันนี้คุณยายก็ตอกกลับไปเลยนะฮะแต่ แม่ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายคุณผู้ชมครับด้วยความมาดแมนก็ตอบกลับไปกับเจ้าหน้าของคุณยายเพราะเพราะว่านี่มันบ้านของกู จะตอกบ้านกูเสือกอะไรด้วยแม่พอพูดแบบนี้เข้าไปครับคุณยายถึงขั้นตื้นตันใจครับแล้วก็มีการต่อว่าต่อขานกันเล็กน้อยครับ จนกระทั่งนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นทอมครับลักษณะคล้ายๆทอมเนี่ยออกมาครับออกมาเชียร์ฝั่งคุณยายครับช่วยกันด่าผู้ชายสองคนนั้นแต่สุดท้ายครับผู้ชายสองคนนี้นะฮะเรียกว่าเกิดความโทสะครับเข้าไปทำร้ายร่างกายของผู้หญิงสองคนนี้นะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างชมดูก่อนเลยครับ
เอาเข้าก่อนนะไอ้กูไม่ทำอะไร
คุณผู้ชมครับแม่แล้วทำให้เขาบอกคุณผู้ชมครับว่า มันเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นคดีความกันใหญ่โตไปแล้วครับเพราะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปหรือว่าคนที่เสียหายก็บอกว่าเขาจะเอาความให้ถึงที่สุดและก็จะมีเขาเรียกว่านอกจากไทยมุงและก็ไทยที่ชอบเข้ามาเสนอความคิดเห็นเขาก็บอกนะครับว่าการกระทำแบบนี้ของผู้ชายทั้งสองคนนะครับถือว่าทำเกินกว่าเหตุอย่างมากครับเพราะนี่คือผู้หญิงนะฮะผู้หญิงสองคนและอายุอานามนี่ก็เรียกว่ามากด้วยเรียกว่าเทียบได้กับแม่เลยก็ว่าได้ครับผมและอย่างที่บอกไปครับเขาก็ลุ้นนะบอกเชียร์ครับว่าห้ามยอมเด็ดขาดห้ามยอมเด็ดขาดในเรื่องของคดีแบบนี้เอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์คำที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นเรื่องการทะเลาะวิวาทกันระหว่างเพื่อนบ้านนั่นเองครับผมแต่ว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยในเวลาเช้าครับผมเช้าเช้าแบบนี้นะฮะคนที่กำลังหลับกำลังนอนครับและมีการตบตะปูเสียงดังแบบนี้ครับก็แน่นอนล่ะฮะข้างบ้านก็ต้องไม่พอใจคำว่าเช้าเนี่ยนะฮะเช้าเรียกว่าเจ้าสั่งครับเจ้าสั่ง เจ้าสั่งหวยไหลก็คือแล้วกลับตอนเช้าเจ้าสั่งเจ้า สั่ง ที่แปลว่าเช้า นั่นเองครับ และอย่างที่บอกไปครับเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้านสองคนแบบนี้นะฮะเขาว่าเพื่อนบ้านเขาว่าหลินจี หลินจี หลินเนี่ยนะเสียงสองนะครับแล้วก็จี เวลาออกชื่อนะฮะก็คือเป็นเสียงหนึ่งหลินจีนะฮะที่แปลว่าเพื่อนบ้าน นี่แหละครับ แล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับว่าง่ายครับตอนเช้าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาครับก็แน่นอนละฮะรบกวนแบบนี้เขาก็ต้องไม่พอใจครับก็คือคำว่ารบกวนเขาเรียกว่าตาเหรา แต่คำนี้นะฮะเราสามารถใช้คำว่าตาเหรานี้นะครับเป็นประโยคคำถามได้อย่างเช่นเฮ้ยรบกวนถามหน่อยได้ไหมตาเหราเสียแล้วก็ถามนู่นถามที่ถามนั่นได้เลยครับว่าตาเหราครับผม ตาเหรา แต่อย่าลืมนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราออกเสียงคำว่าตาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นออกเสียงสองใช่ไหมฮะแน่นอนแหละครับเพราะว่าเวลาเขียนปุ๊บเนี่ยนะฮะเสียงสามเสียงสามเจอกันแบบนี้ด้านหน้าเปลี่ยนอ่านเป็นเสียงสองทันทีครับที่แปลว่ารบกวน นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะฮะอย่างที่เขาบอกไปครับคำโบราณบอกว่าเวลาจะซื้อบ้านทั้งทีนะฮะก็ต้องดูเพื่อนบ้านก่อนครับว่าเพื่อนบ้านดีไหมอัธยาศัยดีไหมเรื่องนี้สำคัญมากทีเดียวครับผมแต่ที่สำคัญอื่นใดนะฮะเราควรจะต้องมีเขาเรียกว่าความเกรงอกเกรงใจและคิดให้เยอะนิดนึงครับถ้าเกิดเรานั้นจะต้องอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นเองครับอ่าเรื่องนี้นะฮะสอนให้เรารู้ว่าการที่เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่แบบว่า ใส่ใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดทีเดียวครับ เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับไปดูหนูน้อยคนนี้ครับต้องบอกว่าสุดยอดมากครับเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูทีเดียวครับเราจะไปดูนะครับคลิปคลิปนี้ครับที่คุณพ่อนั้นเขาถ่ายเอาไว้นะครับเขากำลังปลื้มปิติกับลูกของเขามากครับไปดูเจ้าตัวน้อยนะครับเพียงวัยแค่ไม่ถึงขวบครับเรียกได้ว่าผ้าอ้อมนั้นยังตรงก้นกันอยู่เลยครับเขาได้มีการผาเขาเรียกว่าไต่ครับไต่กำแพงหรือว่าไต่หน้าผาจำลองเรียกได้ว่ามือนี่นะฮะอีกสองมือเนี่ยก็พยายามที่จะ จับจับแล้วก็ดึงขึ้นไปส่วนขาสองขาก็พยายามที่จะเหยียบเหยียบแล้วก็ยืดขึ้นไปโอ้โหสุดยอดมากทีเดียวเราไปดูการปีนปีนผาปีนผาของหนูน้อยคนนี้สุดยอดขนาดไหน
Yeah.
สุดยอดมากคุณผู้ชมครับและนั่นแหละครับคือลีลาท่าทางของหนูน้อยเล็กพริกขี้หนูครับที่เขามีการปีนป่ายนะครับซึ่งเป็นหน้าผาจำลองคุณพ่อนี่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสะใจมากครับเขาคิดในใจว่าโอ้ยลูกคนนี้สุดยอดมากผมเชื่อนะฮะว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นนักปีนผาที่ดีได้หรือไม่ก็น่าจะเป็นนักยกเคราที่ดีได้ในอนาคตเช่นเดียวกันครับปีนเก่งซะขนาดนี้ข้างๆบ้านระวังด้วยแล้วกันนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวจะมาดูคำศัพท์กันนะครับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ที่บอกไปครับว่าน้องคนนี้เนี่ยสุดยอดมากครับสุดยอดทั้งเรื่องของร่างกายที่มีความแข็งแรงแล้วก็ความคิดเรียกว่าสุดยอดอัจฉริยะนั่นเองครับคำว่าอัจฉริยะนี่นะภาษาจีนเรียกว่าฉีฉายฉีฉาย ฉี ฉาย ที่แปลว่าอัจฉริยะครับ นี่ อัจฉริยะแบบนี้อนาคตเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอนครับผมเพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของการปีนเขาเขาว่าปีนเขาเนี่ยนะครับภาษาจีนเรียกว่าผาซานผาผาคือการปีนขึ้นไปซานคือเขานั่นเองครับผา ซาน ผาซานนะฮะแบบปีนเขา นี่ พอปีนเขาแบบนี้คุณผู้ชมครับแต่ว่าการปีนเขาแบบนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้บอกว่าเป็นเขาแท้นะฮะมันเป็นเขาเทียมครับถ้าเขาเทียมเขาเรียกว่าการปีนหน้าผาจำลองครับเขาว่าหน้าผาเนี่ยเขาเรียกว่าเฉินเฉินหยาเฉินหยานั่นเองครับ เฉิน หยาว่าหน้าผา แต่ของน้องเขาเป็นหน้าผาจำลองนั่นเองคุณผู้ชมครับและนี่นะครับใครก็ตามนะฮะที่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะเอาลูกๆของคุณไปลองปีนผามั่งก็ลองดูนะครับแต่อย่าลืมนะฮะเอาแบบเตี้ยๆพอสูงๆตกมาตายไม่รู้ด้วยแหละเด้อ เอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะไปพักกันก่อนสักครู่เดียวครับเพราะว่าเบรกหน้าของเราเนี่ยนะฮะยังคงมีเรื่องราวมีคลิปแบบนี้มาฝากกันเหมือนเดิมสักครู่เดียวอย่าเพิ่งไปไหน